ขนมปังปิ้งที่ใครๆก็ปิ้งได้ แต่ที่สำคัญคือต้องใจเย็นๆนะครับ นี่คือขนมปังปิ้งที่คุณตาเขาปิ้งอยู่ริมน้ำพิษณุโลกตลาดไนท์บาซ่านะครับ นี่ก็พาน้องหยกกับน้องหยางไปลองชิมนะครับ ก็มีหลายไส้นะครับ ถ้าคนไม่เน้นหวาน คือโอเคเลยนะครับ คือกินฟินมากนะครับ แบบยังไงดีอะ คือผมเป็นคนที่กินอะไรแล้วไม่ค่อยชอบกินหวานนะครับ ก็เลยนะครับ จัดไปเบาๆนะครับ สองก้อนนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ก็ลูกสาวกับลูกชายนะครับ ก็นั่งกินอยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็กินได้ครึ่งหนึ่งที่เหลือพ่อก็ฟาดเรียบนะครับ วิ่งมาแล้วก็หิวนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ตามภาพที่เห็นเนี่ยครับ ก็ถ่ายสดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็รีวิวแบบคือบ้านๆนะครับ รีวิวแบบธรรมดาเลย คือไปลองดูนะครับ ตรงปกแน่นอน คือสียังไงก็อย่างนั้น คือผมเน้นนะครับ บางทีเราดูในรูปถ่าย บางทีก็อาจจะดูดี เออ ดูน่ากินน่ากินนะครับ นี่ก็ตามนี้นะครับเนี่ย ผมก็กินประมาณนี้แหละครับเนี่ย มันก็อร่อยแบบฟินๆนะครับ สองอันสามอันเนี่ยกินได้สบายนะครับ กินไปนึกไป เอ๊ะ กูจะอ้วนหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็กินไปครับ นี่ลูกสาวก็กินอิ่มไปแล้วนะครับ ก็กินน้ำนะครับ อีกอย่างก็ยืนดูคุณตาเขาไปวางเบ็ดด้วยนะครับ นะครับ ดูสิ ดูหน้าคนกินสิ ไม่ต้องบอกนะครับว่าอร่อยหรือไม่อร่อยครับ เคี้ยว เคี้ยวไป เคี้ยวไป เคี้ยวไปนะครับ ก้มหยิบมาแล้วนะครับ หนึ่งอันนะครับ นี่นะครับ ไนท์บาซ่านะครับ ต้องลองดูนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ปิ้งเสร็จอีกหนึ่งอันนะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาปิ้งแบบช้าๆ ใจเย็นๆนะครับ เพื่อให้เนยละลายนะครับ คือเป็นไส้ที่ไม่หวานมากครับ ลูกสาวกับลูกชายผมก็พยายามฝึกกินไว้แบบไม่ค่อยให้กินหวานเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าหวานเกินเนี่ย บางทีกลัวเขาติดหวานนะครับ ก็กินให้อยู่ในเรทกลางๆ บางทีก็เริ่มแรกก็ฝึกกินนมจืดก่อนนะครับ ทุกวันนี้ก็กลายเป็นเด็กที่ไม่ค่อยกินหวานเท่าไหร่นะครับ ขอบคุณครับ